Seconds. It's big, it's powerful, it's on the ground, and it's heading your way. From Oklahoma to Alabama and Michigan, almost 80 tornadoes have been reported across 17 states in the last three days, causing widespread damage. Large tornado. Back in Tennessee, มาดูความเสียหายที่เทนเนสซีคืนวันพริหัสนี้เองมีโทเนโดและก็พายุฝนรมอย่างรุนแรงมีรายงานโทเนโดลงถล่มประมาณสมลูกที่เทนเนสซีและส่วนรัฐที่อยู่ ใกล้เคียงก็ได้รับผลกระทบไปตามๆกันบ้านหลังนี้โดนต้นไม้ใหญ่โค่นใส่บ้านความเสียหายได้กระจายไปแทบทุกยอมยา่าถนนมากกว่า30สายต้องปิดไปอุปสภาพความเสียหายของ อาคารบ้านเรือนโอนโดทั้งใหญ่และมีพลังมากนี่คือมอัจยุราชตัวจริงไม่ว่าจะผ่านไปทางไหนก็ทำรายล้างให้ราบเป็นหน้ากรอง หงจากที่พายุผ่านไปแล้วก็ต้องมาช่วยกันกรีนอัพเพื่อที่จะให้เมืองได้กลับมาเหมือนเดิมต้องใช้เวลาเป็นปีหรือเป็นเดือนแต่ก็ต้องทำลูกเห็บยักษ์ฝนตกแรงพายุหมุนน้ำท่วมช่วงนี้คนอเมริกันได้รับ ความลำบากต่อสู้กับภัยธรรมชาติมากค่ะเพื่อนๆความเสียหายจากพายุโทเนโดมันประมาณค่าไม่ได้จริงๆค่ะเพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจให้คนอเมริกันด้วยค่ะ